Good Morning ASEAN โดยทันชนกจงยศยิ่ง และทิพากรสุภลักษณ์
นะคะเราจะไปคุยกับคุณ Sophea Roth Hour นะคะหรือว่าเธออยากให้เราเรียกเธอว่าคุณโสรัตน์คือตอนนี้เนี่ยนะคะเธอเป็นผู้จัดการร้านมคลินทร์คลินิกนะคะเป็นสาขาที่กัมพูชาคือมคลินทร์คลินิกเนี่ยใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะคะจะเคยได้ยินตั้งแต่เด็กเลยคือในกรุงเทพเนี่ยมีแค่ไม่กี่สาขานะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็คุณหมอมงคลเนี่ยเป็นเป็นผู้ก่อตั้งนะคะเพื่อนดิฉันทุกวันนี้ยังไปหาคุณหมอมงคลอยู่เลย
คุณหมอมงคล วงศ์ชินชัยนะคะ
ใช่นะคะก็เป็นศูนย์รักษาโรคผิวหนังศัลยกรรมเลเซอร์ตกแต่งอะไรพวกนี้นะคะแต่คือตอนนี้เนี่ยเขามีการขยายสาขาไปที่กัมพูชาแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันอยากจะทราบก็คือว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีหกสาขาแต่กัมพูชาเนี่ยก็มีหกสาขาแล้วก็กำลังจะเปิดสาขาที่เจ็ดด้วย
โอ้โหงั้นแสดงว่าได้รับผลตอบรับดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปคุยกันนะคะ
ใช่นะคะ กับคุณ Sophea Roth Hour นะคะหรือว่าเราจะเรียกเธอว่าคุณโสรัตน์ค่ะ
ค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
สวัสดีค่ะคุณโสรัตน์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้โหพูดไทยชัดมาก
อืมเขาพูดได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่มากค่ะ
ค่ะ
อืม
มคลินทร์คลินิกเนี่ยมีตั้งหกสาขาที่กัมพูชาเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าได้ผลตอบรับดีมากเลยจากคนกัมพูชา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาใช้แล้วได้ผลดีค่ะลูกค้าเชื่อมั่นว่าสินค้านี้ใช้แล้ว
อืม
แบบหายเลยอะค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณโสรัตน์เล่าที่มาที่ไปของการเปิดมคลินสาขาแรกในกัมพูชาสักนิดนึงอะค่ะว่าว่าเป็นยังไงและทำไมถึงสนใจยี่ห้อนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลินิกเสริมความงามหรือว่าร้านหมอสิวที่บ้านเราเรียกเนี่ยนะคะในเมืองไทยมีหลายแบรนด์เลยทีเดียวทำไมถึงเลือกมคลินนะคะแล้วก็ตั้งแต่ในปีไหนคะ
อืม อืมใช่
อ๋อค่ะอย่างแรกเลยค่ะดิฉันเป็นลูกค้าของมคลินทร์คลินิกมาก่อนนะคะ
อืม
อ๋อ
และ ค่ะเมื่อเขารับ
ค่ะ
บริการรวมถึงการรักษาในประเทศไทยโดยตนเองแล้วก็รู้สึกประทับใจและเห็นผลดีค่ะ
ค่ะ
อืม
สาเหตุที่เลือกมคลินทร์คลินิกค่ะ
ค่ะก็อันนี้คือเป็นลักษณะคือร่วมทุนหรือว่ายังไงอะคะ
อืม หรือว่าหรือว่าแฟรนไชส์หรือว่ายังไงคะคุณคุณโสรัตน์
ค่ะเป็นแฟรนไชส์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อย่างคุณโสรัตน์เนี่ยเป็นผู้จัดการเองแล้วคือถือว่าเป็นเป็นเจ้าของสาขาที่กัมพูชาด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อ เป็นพี่ชายค่ะเขาเป็นเจ้าของฉันเป็นคนดูแลค่ะ
อ๋อพี่ชายเป็น
อ๋อ
ที่ดูแลที่นี่ค่ะ
เจ้าของ
อ๋อค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้คืออย่างอย่างคุณโสรัตน์เองก็เคยมารักษาที่เมืองไทยใช่ไหมคะทีนี้พอเราไปเปิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่กัมพูชาเนี่ยเราต้องปรับอะไรให้มันแตกต่างกันไหมคะให้สอดคล้องกับความต้องการของคนกัมพูชาค่ะ
เอ่อขอพูดหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คืออย่างอย่างคุณโสรัตน์เนี่ยมารักษาที่มคลินทร์คลินิกที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าเออที่เมืองไทยเนี่ยคนไทยชอบแบบนี้บริการแบบ
ค่ะ
อืม
นี้หรือว่าการรักษาสมมติว่าชอบรักษาสิวหน้าใสหน้าเกลี้ยงอะไรก็ว่าไปเสริมจมูก
ค่ะ
ทีเนี้ยที่กัมพูชาเนี่ยเขาชอบแบบเดียวกับเราหรือเปล่า หรือว่าพอไปกัมพูชาแล้วก็ต้องปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในท้องถิ่น มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
อ๋อค่ะ ก็ไม่แตกต่างมากค่ะเพราะว่าคนไทยกับคนกัมพูชาคล้ายกันค่ะ
ค่ะ
เขาก็ชอบหน้าใส รักษา
อืม
ค่ะ
สิวฝ้า
อ๋อ
เดียวกันค่ะเพราะว่าเราเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะการรักษา
อืม
ค่ะ
อืม
หรือ ระบบหรือว่าแค่ต่างๆต้อง
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
อ
อ๋อื
ม
คืออย่างหกสาขาในกัมพูชาเนี่ยทุกทุกสาขาอยู่ที่พนมเปญหรือเปล่าคะหรือว่ากระจายไปตามจุดต่างๆของประเทศ
อืมค่ะกระจายไปตามจังหวัดด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
แปลว่าผลตอบรับดีมากเลยทีเดียวนะคะตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
มีคู่แข่งเยอะไหมคะคุณโสรัตน์
ค่ะ
คู่แข่งเหรอ
ค่ะ
ก็มี
ค่ะ
มีแต่สู้ สู้แมคคลินไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
อืมโหมีแต่สมัย
ค่ะคือเรียกได้ว่ามัคคลินที่กัมพูชาเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยที่สุดก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
งั้นอย่างนี้ราคารักษาพอๆกับเมืองไทยไหมคะหรือว่ายังไง
อืมก็พอกันนะคะเพราะว่าฝั่งเรา มีระบบเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องตรงกันกับมาตรฐานเดียวกันกับ
อือฮึ
อืม
ประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ เอ๊ะอย่างอย่างสถาบันเสริมความงามจากเมืองไทยเนี่ย นอกจากมคลินแล้วเนี่ย มีบริษัทอื่นไปไหมคะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ แต่ว่าอยากรู้ว่าคู่แข่งในรายเดียวกันที่มาจากเมืองไทย แล้วก็ไปไปเปิดที่กัมพูชาค่ะ
ค่ะก็มีหลายเจ้าค่ะที่เขามาลงทุนที่กัมพูชาค่ะ
อ๋อแล้วแล้วอย่างอย่างเวลาคนเข้าไปใช้บริการเนี่ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่โปรแกรมยอดฮิตเลยอะค่ะ เขาไปทำอะไรกันนะคะที่มคลิน
ที่มาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามารักษา สิวฝ้ากระค่ะ
อืม
จำนวนมากและเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืม
อืมฉีดสิวกดสิวอย่างงี้ใช่ไหมคะคือบ้านเราเนี่ยวัยรุ่นทุกวันนี้หน้าใสมากเพราะว่าสิวเม็ดหนึ่งก็ไม่ยอมให้ขึ้นนะคะไปหาหมอ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
เลย
ที่ที่กัมพูชาก็ลักษณะนี้เหมือนกันใช่ไหมคะวัยรุ่นที่กัมพูชา
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณโสรัตน์บอกว่ามาตรฐานเดียวกับเมืองไทยนะคะแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องพนักงานเนี่ยค่ะคือพนักงานเนี่ยเป็นคนกัมพูชาทั้งหมดแล้วก็ส่งมาอบรมที่เมืองไทยเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะฝั่งเราจะไปได้ส่งทีมงานทุกตำแหน่งค่ะเขามาอบรม
ค่ะ
อืม
ในประเทศไทย
อืม
ค่ะ
อือฮึค่ะ
อืม
และอย่างพอไปเปิดคลินิกที่นู่นแล้วต้องมีการทำประชาสัมพันธ์หรือว่าการตลาดยังไงคะสำหรับการเอาแบรนด์ของไทยเนี่ยไปเปิดที่กัมพูชาค่ะ
อ๋อค่ะ อย่างแรกเลยฝั่งเราใช้การโฆษณาทางทีวีค่ะอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
สม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ แต่
อืม
ต่อมาเมื่อมคลินทร์คลินิกเริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้าแล้ว ก็หันไปใช้ประชาสัมพันธ์แบบอื่นๆ อย่างเช่น magazine เรดิโอ เว็บไซต์
ค่ะ
เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก แบบนั้นนะคะ
ค่ะ อืมอย่างนี้เรามีพรีเซนเตอร์ไหมคะ
อืมค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ อันนี้เราใช้พรีเซนเตอร์ของเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นดารานักร้องของกัมพูชาไหมคะคืออย่างเมืองไทยเนี่ยเขาจะใช้คนดังในสังคมไทยหรือเขาเรียกว่าเซเลบริตี้เนี่ยนะคะมาโฆษณา
อืม อืม
กัมพูชาก็เป็นลักษณะเดียวกันไหมคะ
อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเคยมีเริ่มแรกที่เราเปิดอะค่ะแต่ต่อมาเราก็
ค่ะ
ที่รู้จักลูกค้าแล้ว
อือฮึ
เราเน้นเรื่อง คุณภาพดีและก็ การบริการให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าสินค้านี้ได้แล้วรับผลดีอะค่ะ
ค่ะ อื
อืมค่ะแล้วอย่างถ้าเกิดให้คุณโสรัตน์มองภาพรวมเกี่ยวกับ
ม
ธุรกิจความงามในกัมพูชาตอนนี้หลังจากนี้ไปการแข่งขันจะสูงขนาดไหนคะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นประชาคมอาเซียนแล้วด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ ทิศทางการแข่งขันจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ มองธุรกิจเป็นยังไงคะ
อ๋อที่
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเป็นอาเซียนแล้วค่ะในปี สองพันสิบห้า
คือตอนนี้เราเป็นประชาคมอาเซียนอยู่แล้วแหละแต่ว่าปี
ค่ะอืม
สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะยิ่งเข้มงวดมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าธุรกิจด้านนี้จะเป็นยังไงในกัมพูชาคะ
ค่ะ เอ่อทิศทางการแข่งขันเริ่มสูงขึ้นค่ะเนื่องจากเริ่ม มีผู้ลงทุนเข้ามาทำธุรกิจในแนวเดียวกัน ในประเทศกัมพูชานะคะ
ค่ะ
มากขึ้นหลังจากเปิดประชาคมอาเซียนเราจึงมีการขยายสาขาเพื่อรองรับการเติบโต มีด้วยกันเช่น ในปัจจุบันมีหกสาขา ก็คือพนมเปญนานจิงเสียมเรียบปัตตำบองบันตีเมียนเจยกระปงจาม
ค่ะ
และกำลังเตรียมเปิดสาขาที่เจ็ดคือสาขากระเจนะคะ
อ๋อ
เพื่อ
อ๋อ
ก็คือ
รองรับค่ะ
หลายจังหวัดเลย
ค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบว่าอย่างเมืองไทยเนี่ยนะคะธุรกิจเสริมความงามหรือว่ารักษาสิวเนี่ยคือแข่งขันกันดุเดือดมากเลย อันนี้คือเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียว และที่กัมพูชาเนี่ยค่ะคืออย่างคุณโสรัตน์เนี่ยในฐานะผู้ดูแลเนี่ยนะคะแน่นอนว่าคงจะเคยมาดูธุรกิจที่เมืองไทยบ้างนะคะการแข่งขันเนี่ยมันเทียบกันได้ไหมคะระหว่างในกัมพูชาเองถ้าเทียบกับการแข่งขันธุรกิจนี้ในเมืองไทยอะค่ะ
อืมค่ะ รุนรุนแรงมากไหมที่กัมพูชา
อ๋อค่ะการแข่งขันของธุรกิจความงามนะคะ
ค่ะ
ยังไม่สูงเท่าที่ประเทศไทยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ยังมีสถาน บริการหรือคลินิกที่ได้รับการยอมรับจากชาวกัมพูชาไม่มากค่ะ
ค่ะ อื
อืมค่ะ
มค่ะ
หมายความว่าคลินิกของคนกัมพูชาเองก็มีใช่ไหมคะที่ดัง
ก็มีค่ะ
ค่ะทีนี้อยากอยากสอบถามพฤติกรรมผู้บริโภคนิดนึงค่ะอย่างคนไทยอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยอย่างนิยมฉีดโบท็อกซ์ที่หน้าหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะคนกัมพูชาเนี่ยนิยมด้วยไหมคะหรือว่าจะรักษาแค่สิว
อืม
แค่หน้าใสผมเอ่อหรือผมสวยหน้าใสอะไรอย่างงี้หรือว่าหรือว่าจะต้องเน้นหน้าตึงด้วย
อ๋อค่ะ เขา ก็ตอนนี้เขาเริ่มแบบ ฉีดเหมือนกันค่ะแต่
อืม
อืม
ส่วนมากแล้วเขาจะชอบแบบหน้าใสให้หน้าตึงแบบทำเลเซอร์ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
อ่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้คุณโสรัตน์ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยว่าสำหรับคนไทยที่อยากจะไปทำธุรกิจในกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างอย่างที่มคลินทร์เข้าไปเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
สำหรับการเข้าไปในกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม อยากฝากถึงผู้ประกอบการไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่หนึ่ง โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะคะ
ค่ะ
ที่ต้องมาเข้ากัมพูชานะคะทำธุรกิจที่กัมพูชาที่หนึ่งมาคิดนะคะต้องรู้จักตลาดในกัมพูชาให้มากว่าความต้องการของผู้บริโภคชาวกัมพูชาเป็นแบบไหน
ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
ค่ะที่สอง financial มีความมั่นคงการเงินมากพอที่จะไปธุรกิจที่ประเทศไทยที่ขอโทษนะคะที่ประเทศกัมพูชาได้ค่ะ
อืม
อืมค่ะก็คือต้องรู้จักให้ดีแล้วก็ต้องมีความมั่นคงทางการเงินแล้วก็มีอะไรอีกนะคะ
ที่สาม location ค่ะมีทำเลและสถานที่ที่เหมาะสมที่ทำให้ธุรกิจ
อืม
เป็นไปได้โดยดีค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอือหือค่ะ
ค่ะที่สี่ human บุคลากรที่เก่งและมี ที่ดีมีคุณภาพสามารถทำให้ธุรกิจก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะอือหืออืมค่ะ
ที่ห้า language ค่ะภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร
อืม
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักและภาษากัมพูชา
ค่ะ
มีความสามารถด้านภาษาที่ทำให้การ
ค่ะ
เอ่อหรือ สื่อสารรับซื้อนะคะ
ค่ะอืมค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ ก็เอ่อนี่คือทั้งหมดใช่ไหมคะที่ที่อยากจะแนะนำให้กับผู้ประกอบการชาวไทย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณโสรัตน์มากเลยนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณ Sophea Roth Hour หรือว่าคุณโสรัตน์นะคะ
ค่ะ
เป็นผู้จัดการมคลินทร์คลินิกสาขากัมพูชาแล้ว
ค่ะ